ดูให้จบจบคลิปนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อ
อย่าเพิ่งออก
นะครับ อย่าเพิ่งออกนะครับอ่าดูให้จบคลิปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งออกนะครับ อย่าเพิ่งออกนะ เพราะว่าไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ทอฝันตีความนะครับ
พอฝันมั่นใจว่างวดนี้จะเขียนเข้า
คนที่ยังอยู่ นะครับ คนที่ยังอยู่คุณคือคนโชคดีนะครับ คนที่ยังอยู่คุณคือคนโชคดีนะครับอ่านะครับ คนที่ยังอยู่คุณคือคนโชคดี นะครับ
แป๊บนึงนะขอ
อ่าเดี๋ยวรอทอฝันวิเคราะห์ก่อนนะครับ
ถ้ามันออกหกห้าหรือเก้าห้าก็ดีใจด้วยไม่ต้องวิเคราะห์อะไรแต่กลัวจะไปออกงวดที่ห้าหกสิบห้า
ดีเลย ครับผม
เราไม่ต้องไปดูงวดที่เก้าสิบห้าเพราะมันไม่มีให้ดูยังหมุนไม่ถึงแล้วก็ไม่ต้องไปดูงวดที่ห้าสิบหก
ครับ อันนี้แหละตามนี้ครับผม
นะคะ อืม
อืม
เก้าสองคงไม่ออกซ้ำไหมคะเก้าสองหกสอง นะคะ อ่าหนึ่งสองคงไม่ออกหรอกมั้งเนาะ เดี๋ยวไปดูงวดที่หกสิบห้าด้วยนะคะ งวดนี้ถ้าทางจะต้องวิ่งหกหรือวิ่งเก้าพี่เดช
ครับก็วิ่งไปซื้อลอตเตอรี่นะครับผม
อ่า
ซึ่งไปซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อที่นี่เลยครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผมให้ซื้อที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ดอท คอม นะครับ สแกนได้เลยนะครับผมอ่าสแกนได้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผมแคปหน้าจอไว้นะ แคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วไปเพิ่มเพื่อนผ่านไลน์นะครับ แคปหน้าจอไว้แล้วไปเพิ่มเพื่อนผ่านไลน์นะครับอ่าอันนี้เป็นแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ หรือเรียกว่าสลากดิจิตอลนะครับ สลากดิจิตอลนะครับผมอ่าแคปหน้าจอนะครับ แล้วไปเพิ่มเพื่อนผ่านไลน์นะครับ อันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มของอ่า ออนไลน์นะครับ ซึ่ง จดในนามบริษัท สลาก สถาสถานีสลากนะครับผมอ่าจดอย่างถูกต้องนะครับผมอ่าผมก็ซื้อไปแล้วนะครับอ่านี่คือเลขที่ผมซื้อไปแล้ว
เล็กน้อยค่ะค่ะท่านผู้ชมเล็กน้อย
นะครับ หลังจากเราเลือกเลขแล้วนะครับ เราก็ไปกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ตามนี้นะครับ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรวันเดือนวันเดือนปีเกิดเพื่อยืนยันตัวตนของเรานะครับ แล้วก็อยู่จังหวัดอะไร แล้วก็ธนาคาร แล้วก็เลขที่บัญชีธนาคารนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับ หลังจากเราเลือกเลขแล้วนะครับเขาจะให้เราติ๊กนะครับว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้สถานศึกษานะครับ แล้วก็เรารับทราบและยอมรับในการคิดค่าจ้าง เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านี้ครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ ค่าจ้างนะครับ เราจ้างนะครับ เราจ้าง ถูกวันที่หนึ่ง ดอท คอม นะครับ เราจ้างถูกวันที่หนึ่งทำอะไร เราจ้างนะครับ เป็นค่าจ้างเก็บและขึ้นรางวัลใบละยี่สิบบาทนะครับ แล้วเราก็กดยืนยันนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบแบบนี้นะครับ เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับและนี่ก็เป็นเลขที่บัญชีนะครับ ที่เราโอนเงินก็คือบริษัทนะครับ สถานีสลากนะครับ บริษัทสถานีสลากจำกัดนะครับ นี่ก็คือเลขที่บัญชีนี้นะครับ อ่าเป็นเลขที่บัญชีของบริษัทสถานีสลากโดยตรงเลยนะครับ ผมโดยตรงเลยนะครับ อ่า แล้วเราก็ไปโอนเงิน หลังจากนั้นเราก็มา มาที่คลังรูปภาพนะครับ แล้วก็แนบสลิปที่เราโอนเงินไปนะครับ ผมแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ผมนะ นี่คือเลขนี้นะ เลขนี้นะอย่าเพิ่งออกนะครับทุกคนน่ารักมากเลยนะครับทุกคนน่ารักมากเลยคนที่อยู่คุณคือคนโชคดีนะครับทั้ง สามพันสองร้อย ท่านคุณคือคนโชคดีเพราะงวดนี้โชคใหญ่จะเป็นของคุณนะครับเพราะงวดนี้คุณจะรวยเพราะงวดนี้คุณจะถูกหวยอ่าเราอวยพรกันก่อนนะครับเราอวยพรทุกคนที่น่ารักที่ยังอยู่กับเรานะครับจนจบคลิปนะครับจะอยู่กับเราจนจบคลิปนะครับอ่าตอนนี้ทอฝันกำลัง วิเคราะห์เลขนะครับอ่าตามที่น้องจะสื่อนะครับตามที่น้องจะสื่อนะอ่าทีนี้ทอฝันกำลังวิเคราะห์เลขตามที่น้องจะสื่อนะครับอ่า นะครับ อ่าสวัสดีคุณฟ้าใสสวัสดีพี่เจเปิ้ลนะครับ สวัสดีคุณน้ำผึ้งนะครับ
ดูให้ออกดูให้จบนะ
อ่า สวัสดีพี่โรส
ยังไม่เสร็จนะทุกคน
สวัสดีพี่สมศรีสายตรีนะครับสวัสดีพี่ณัฐวีสวัสดีพี่อารัตน์โอ้พี่อารัตบอกว่าขอให้มาหกห้าตรงๆใช่เลยครับผมก็อยากให้มาหกห้าตรงๆเลยเพราะว่าเอ่อหกหกห้าเนี่ยรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าเก้าห้าเนี่ยผมซื้อแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปซื้อเดี๋ยวผมจะไปซื้อ นี่เลยเดี๋ยวผมจะไปซื้อกับ อันนี้เลยเดี๋ยวผมจะไปซื้อกับถูกวันที่หนึ่ง ดอท คอม นะครับเดี๋ยวผมจะ นี่ซื้อให้ดูเลยนะครับอ่าเพราะผมไปเพิ่มเพื่อนผ่านไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เพิ่มเพื่อนผ่านไลน์เรียบร้อยแล้วผมก็กดซื้อลอตเตอรี่นะครับ นี่จะรูปหน้ารูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้ผมก็ค้นหาเลยนี่ค้นหาเลยนะครับค้นหาเลยนะครับหกห้านะครับค้นหานี่มาแล้วหกห้าเราซื้อสองหกห้าแปดหกห้าสี่หกห้า สามหกห้า อ่าแปดหกห้า ซื้อซื้อซื้อหกห้านะครับขอให้ออกตามลูกปิงปองนะเพชรจ้านะตรงๆตามนี้นะลูกนะไม่ต้องแผงไม่ต้องอะไรมากนะลูกนะอ่าสองหกห้าเออสองหกห้าเลขท้ายรถผมด้วยนะนะเลขท้ายรถผมด้วยนะแล้วก็ลองห้าหกหน่อยลองกลับห้าหกนะครับนี่ห้าหกผมก็เลือกซื้อได้เลยนี่ครับห้าหกนะครับอ่าแปดห้าหกนี่ก็ซื้อได้เลยนะครับสแกนซื้อตามผมได้เลยนะครับใครอยากซื้อลอตเตอรี่ก็สแกนซื้อตามนี้ได้เลยนะครับนี่นะผมซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ซื้อตามนี้ได้ได้เลยนะครับผมอ่าสแกนซื้อนะครับหรือแคปหน้าจอไว้นะครับหรือแคปหน้าจอไว้นะครับหรือกดลิงก์ข้างหน้านะครับอ่าแล้วเพิ่มเพื่อนผ่านไลน์แล้วก็สามารถที่จะซื้อลอตเตอรี่ของแพลตฟอร์มถูกวันที่หนึ่ง
อ่ะ ใครอยาก หรือกดลิงก์ข้างล่างอ่า
ดอท คอม ได้เลยนะครับ
ใครอยากดูงวดที่หกสิบห้าขอขอรวยหกห้ามาให้หน่อยค่ะ ใครอยากดูที่งวดที่หกสิบห้านะคะขอรวยหกห้าหน่อยค่ะ ใครอยากดูงวดที่หกสิบห้าแล้วยังไม่ออกจากคลิปนี้นะคะ อย่าเพิ่งออกนะคะใครอยากดูงวดที่หกสิบห้าว่าออกอะไรน้องให้อะไรนะคะ ขอรวยหกห้ามาให้ทอฝันหน่อยค่ะ อ่า มาค่ะดูเลย งวดที่หกสิบห้าข้างล่างออกศูนย์สามข้างบนออกหกเจ็ดเลขศูนย์จะมาอีกไหมทอฝันเลยเขียนกันศูนย์สามไว้ด้วย
อืม อืม
เพราะว่าหวยมันปัญญาอ่อนมากเลยเสมือนเลขล็อกแต่เขาไม่ได้ล็อกหรอกเนาะหวยไทยไม่มีล็อกแต่มันออกเหมือนล็อกเลยเนาะ
ไม่ไม่มีการล็อกครับ ไม่มีการล็อกครับ
นะคะตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาจนถึงตรง ออกมาแทบจะครบทุกศูนย์แล้วแต่ศูนย์สามเป็นศูนย์ที่ออกแล้วนะคะมันอาจจะออกมาอีกก็ได้นะศูนย์สามข้างบนออกหกเจ็ดหรือเก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็ปิงปองวันนั้นเป็นหกหนึ่งนะคะ อ่านะคะนี่คืองวดที่หกสิบห้ามีแค่นี้ค่ะ นะคะ อ่าให้เวลาแคปงวดที่หกสิบห้าไปนี่คือหน้าจอของงวดที่หกสิบห้าปิงปองเป็นหกหนึ่ง นะคะข้างบนเป็นหกเจ็ดมันงวดนั้นก็ตรงนะพี่เดย์เพราะหนึ่งเป็นเจ็ดงวดนั้นน้องก็ให้เข้า
วันนั้นกรีดเลย
ใช่นะคะก็กรีดเลย
เพราะกรีดบนและกรีดล่างเลย
ใช่มีศูนย์สามด้วยนะคะตรงนี้กรีดบนกรีดล่างทอฝันใบเข้า
ใช่ครับ
ด้วยนะคะตรงนี้อันนี้คือเลขที่ออกหกเจ็ดกับศูนย์สามสามศูนย์นะคะ
ครับ
อ่ะมาดูเลขที่อยู่ในกระดาษของทอฝันกันบ้างนะคะทุกคนสามพันสองร้อยกว่าท่านนะคะ อ่ะให้เวลาแคปตรงนี้ก่อนนี่คือไม่ใช่งวดนี้นะนี่คืองวดของหกสิบห้าแต่ปิงปองงวดนี้คือได้อะไรคะ ได้หกเลขหกสิบห้าทอฝันก็เลยให้ไปดูภาพของงวดที่หกสิบห้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทอฝันก็เลยเขียนศูนย์สามมาเป็นเลขกันแล้วค่ะ แล้วก็เขียนหกเจ็ดไว้ด้วยนะคะอ่ามาตรงนี้ค่ะ
ครับ
อ่าตรงไหนดีอ่ะหน้าน้องดีกว่าเอาพี่แดงถือปิงปองตามมา นี่ค่ะเลขของทอฝันกับน้องเพชรกล้า นะคะพี่แดงถือปิงปองตามมาเลยค่ะ ชอบไหมครับเจอหน้าจอด้วยนะคะทุกคนชอบเลขอะไรคะ เห็นไหมคะเห็นชัดเจนเนาะอยากซื้อลอตเตอรี่อยากอุดหนุนลอตเตอรี่กับน้องเพชรกล้าอย่าลืมกดลิงก์ข้างล่างนี้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องเพชรกล้าเด็กเฉลิมโชคกดติดตามเพจจริงเท่านั้นนะคะแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube เพชรกล้าเด็กเฉลิมโชคตอนนี้คนจะตามถึงหกแสนคนแล้วนะในช่อง YouTube นะคะอ่ะมาจากตรงนี้แล้วก็ปิงปองมาแนบด้วย
ครับ ครับผม
อ่ะยังไงดีมันไม่ถนัดเออถือตรงละสองอันก่อน
อ่า
อ่ะแคปไปเลยค่ะ แคปไปเลยค่ะมีแค่นี้ค่ะเลขกันศูนย์เยอะมากเพราะว่าเห็นไหมศูนย์สามศูนย์สองเป็นเลขที่เด่นนะคะ
อ่า เลขน้อยมากเลย
ทำไมต้องกันศูนย์เยอะขนาดนี้เพราะทอฝันระแวงศูนย์แล้วค่ะเอาบอกตรงๆระแวงศูนย์ไปหมดแล้วไม่ไหวระแวงไม่ไหวแล้วนะคะระแวงศูนย์ไปหมดแล้วปิงปองเป็นหกห้าไปดูงวดที่หกสิบห้าออกศูนย์สามล่างแล้วหกหนึ่งเป็นลูกปิงปองแล้วหกเจ็ดออกบนในงวดที่หกสิบห้าทอฝันก็เลยเขียนหกเจ็ดด้วยเก้าเจ็ดด้วยหกหนึ่งสังเกตดูในกระดาษไม่แต่เลขหกเพราะมันออกวันศุกร์
ครับ ครับ
ก็เป็นไปได้ว่า อ่า หกจะมาหรือเก้าจะมานะคะแล้วก็เป็นไปได้ว่าสองหรือห้าจะมาอีกเพราะว่าเป็นงวดที่เจ็ดสิบสอง
ครับ
ก็นี่ไงก็เลยใส่เป็นหกสองหกห้า นะเก้าสองเก้าห้าไว้แล้วก็ top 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 three เลยนะสามตัวบน top three เลยเห็นไหมคะ
ครับ
แล้วก็ศูนย์เนี่ยเลือกศูนย์เอาได้เองเลยค่ะ นะเลือกศูนย์เอาเองได้ได้เองเลยว่าศูนย์ไหนจะมาแต่ทอฝันชอบสองศูนย์นี้ศูนย์สองสองศูนย์แล้วก็ศูนย์สามศูนย์ห้าก็คือมาจาก การเปลี่ยนของศูนย์สองนั่นแหละ
ครับ
ศูนย์สองมาจากไหนพี่เดชสงสัยไหมมาจากเนี่ยเราปิดหาง ก็เป็นศูนย์ห้า ใช่ไหมคะปิดหางตรงนี้ก็เป็นศูนย์ห้าค่ะ
ครับผม ครับ
เป็นศูนย์ห้า เป็นศูนย์ห้าแล้วยังไงต่อ ศูนย์ห้าก็เปลี่ยนเป็นศูนย์สองได้นะคะศูนย์สามก็เปลี่ยนเป็นศูนย์แปดได้ก็เลยไม่อยากตัดตัวไหนศูนย์ไปสักตัวหนึ่งเลยแต่ว่าศูนย์ห้าศูนย์แปดไม่ได้วงเท่านั้นเองวงแค่ตรงนี้นะคะ
สิบสอง
อ่ะชอบแล้วก็รวยหกห้าให้ทอฝันหน่อยแล้ว รวยหกให้น้องเพชรก้ากับทอฝันหน่อยค่ะใครอยากได้ลอตเตอรี่นะคะก็ไม่ขี้เกียจโชว์สแกนแล้วเนาะอ่าสแกนตรงนี้ก็ได้หรือไม่ก็กดลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะใต้คลิปวิดีโอนะคะใครที่ดูใน YouTube อยู่หาไม่เจอลิงก์อยู่ตรงไหนก็สแกนเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ สแกนนะคะหรือเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ดู คิว อาร์ code นะคะหรือไม่ก็ capture หน้าจอตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ไปเพิ่มรูปภาพนะคะเพิ่มเพื่อนโดยรูปภาพแล้วก็ กดหาคลังรูปภาพของเราที่เรา capture ตรงนี้ไว้แล้วก็กดเลือกภาพนี้เลยค่ะที่เราแคปไว้มันก็จะเข้าไปสู่ระบบของแพลตฟอร์มถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ อ่าไม่ได้หมายความว่าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วแต่มันเป็นชื่อของแพลตฟอร์มนี้นะคะ นะเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเรา